สวัสดีครับ พบกับช่องช่างเดี่ยวนะครับ ตอนนี้พบปัญหาอย่างหนักนะครับ มันเหยียบหยังนอ ไม่ทราบว่าเหยียบอะไรนะครับ
หัวน็อต คักเอาแล้วหัวน็อต
เรากำลังจะเดินทางไปยังที่ที่แห่งหนึ่งนะครับ แต่ยางรั่วเลย โอ้ย ดีที่มีช่างนะครับ นี่นะครับ ช่างอ่ำนะครับ ไปโบกเลย โบกเลย ดีเด้ ฮู้เมือเนาะ กระบะมันบ่เป็นหยังหรอวะเนาะ หึ กระบะมันบ่เป็นหยังหรอวะเนาะ
ยังดอกครับ ยังใหม่อยู่ จะหา
ดีนะครับ รู้ทันนะครับ
เหยียบหัวน็อต
หึ
เศษยางให้มัน
ผมไปบุกเบ้าก็เหยียบหัวน็อตกันมีซิ่งนั่นแหละ ได้ถิ่มเลย
เหยียบจังใดเด้เนาะ แม่นร้านปั๊มน้ำมันนะบ่เนาะ
ก็สงสัย แต่มันลมมันมืดอยู่ช่วงโค้งนี่นะครับ
นี่ทางขึ้นจากบ้านห้วยหวดมานี่นะครับ ขึ้นโค้งแรกเลยเนาะซ่อนเนาะ
ครับ
โดยมีเจ้าซ่อนผู้ติดตามนะครับ เจ้าอ่ำนะครับ โอ้ยเนาะ ถ้าน้องตกทุกข์ได้ยาก กินข้าวลิงคัก ดีที่มีช่างมาด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ยังต้องขออภัยในความไม่สะดวกด้วยนะครับ สงสัยหลวงปู่จะช่วยนะ หลวงปู่ช่วยเฮาได้นี่ ตุ๊บเลยเนาะ ยางอ่อนบ่ ฮะ บ่อ่อนแม่นบ่ เช็คมนุษย์ เป็นเพราะเหตุใด หรือ เหยียบแก้วบ่
แม่นติ
อืม
ใส่
นี่แม่นบ่บ่แม่นเนาะ
บ่แม่นแล้ว
น่าจะเป็นเขียวเนาะ
ขอบตัวนี้คือขาดอ่ะ
เกี่ยว
หึ
เกี่ยว
หาอีกนู่น
หือ
ขอบนี้บ่มันขาดบ่แม่นบ่บ่แม่นแน่เนาะ
ใช่ครับพ่อ โอ้ยบ่แม่นซ้ำนะฮะสิมาเฮ็ดอย่างนี่หัวปานนี่ฮะเดี๋ยวฮะ
หา
ต้องง่าย นี่
อืม
แม่นบ่
โอ้สงสัยอยู่ผมสิ
หัวตะปูด้วยนี่ น็อตบ่
แม่นบ่เฮ้ย
อืม
ครับไปนู่นทำ นี่หมุนไปดู มันบ่แม่นนะเฮ้ยมันคือสิ ไล่แรงเฮ้ย
วบลมเบิดเลยเด้
เนาะ
มันสิง่ายอยู่ดอกซ้ำตัวนั้นแหละครับ ยางผมมาซ้ำนั่นเนี่ยมันเบิดคราวเดียว
บ่แม่นมันซึมออกซึมออกซึมออกอยู่ในหน้านะบ่ นม
หรือมันเหยียบน้ำไผ่นะบ่เกี่ยวกันหน้าเนาะ
มีถุงมือก่อนนะ
บ่ได้มีเนาะหายมนุษย์สัตว์ นี่เราก็มีผู้ชำนาญการนะสบาย
หนูมีหยังนะ
จะดีซ้อน
เนาะ
โอ้ยถึงแล้วบะ
ยางบ่เป็นหยังบ่ฮะ
ดูได้ครับยางนี่
ปลดลงก่อน
ทางวัดมันยังบ่ได้บดไก่
ปลดลงแล้วก็ นี่ดิเป็นหยังอยู่บ่
พอได้ไปโต้อยู่ดอกยาง
บ่ได้ไปไกลบ่เป็นหยังดอก
โอ้ยอยากให้เปลี่ยนยางไหม เนาะผิด
3,000 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ดีได้ครับเอ้ย
เออ พี่ต้องมาอยู่ทางวีกอบเลย
ตีนเหยียบลงแล้วอาดหลวด
แอดเขียว จะได้แห้ง
หนึ่ง
ไปหาก็หาก็บ่มีเนาะผิด
บ่มีบ่งมันซีกมันหยังบ่เฮ้ย
แอดนั่นนะเฮ้ย
อืม
แสดงว่ามัน เสียงมันดังอะไรฮะอ้ำ
ครับ
เสียงมันดังอะไรฮะ
ดังคือเดียวกับท่อซิงเขานี่แหละครับ
ป๊บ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 เลย
คือเสียงหมูท่อซิง
โอ้
ท่อคือบ่แม่นท่อซิงนะเสียงนะ ตกมันจะเลี้ยวตก
อืม เอาทิ่มไว้ในลังแล้ว เอาไป อันนั้นลองเบิ่ง
เดี๋ยวบอก
โอ้ย อีกแล้วครับท่าน
เส้นที่สองเด้
เส้นที่สองนะครับ เส้นที่หนึ่ง แล้วก็เส้นที่สอง ยาง
ไปบ่ได้เลยบัด
เอายางสำรองมาใส่ ยางสำรองอ่อนนะครับ ลมรั่วออก นี่ครับ ตอนนี้ ต้องรอรถคันหนึ่งมารับนะครับ มารับเพื่อเอายางไปปะนะครับ ยางตัวบนไปปะ เส้นนั้นมันบ่เป็นหยังมั้งเนาะ
จะ เพราะเฮาบ่ได้บด
เอาลงมาเบิ่งดูนะ
ดีพี่ ละ ทางเดียวละ แน่นอนละ ปะได้อยู่
มันหลุดออก
ปะได้อยู่ดอก รถผมมันจะได้ทิ่มได้แล้ว เกียร์มันจนขาดเม็ดบด
ตัวนี้บ่แม่น ตัวนี้คือ
ตัวนี้
หัวน็อต
ครับ เพราะมันยังสดอยู่
พอเขาขึ้นมาเนาะ มันเบียดข้างเนาะ เบียดข้างเลย
ตอนเร่งมาตู้เย็นวูบวูบยังไงล่ะ
ก็เป็นเส้นที่สองแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ สวัสดีครับ